2ฮวงจุ้ยมงคล เสริมดวงชะตาให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ2ฮวงจุ้ยนี้นะครับเป็น2หัวใจหลักเลย เวลาคุณจะซื้อบ้านเลือกที่อยู่อาศัยที่ทำกิน 2 ข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ ข้อที่1นะครับคือหลังบ้านเนี่ย ต้องเป็นภูเขาหรือข้างหลังเนี่ยสูง นะครับ เรียกได้ว่าจะทำให้คนหนุนหลังเรา จะทำให้คนผลักดันส่งเสริมสนับสนุนเรานะครับ แน่นอนว่าเราอาจจะซื้อบ้านที่ข้างหลังเป็นภูเขาเนี่ยยากนะครับ แต่ว่าเราต้องพยายามให้หลังบ้านเนี่ยสูงนะครับ หลังบ้านเนี่ยควรจะสูงกว่าเรานะครับ เพราะว่ามันหมายถึงว่าการที่เรามีคนผลักดัน มีคนหนุนหลัง มีแบ็ค มีผู้มีอำนาจ มีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังนะครับ อันนี้เป็นการเสริมฮวงจุ้ยแบบพื้นฐานเบสิกที่สุดเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ น้ำพวกแอ่งน้ำแม่น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องอยู่หน้าบ้านนะครับ อย่าให้น้ำอยู่หลังบ้าน แอ่งน้ำแม่น้ำอยู่หลังบ้านเนี่ยคือมันดึงเงินออกจากบ้านเรานะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันคือพัดเงินพัดโชคลาภพัดความโชคดีทั้งมวลเข้าบ้านเรานะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาจะซื้อที่อยู่อาศัยซื้อบ้านใหม่ซื้ออะไรก็แล้วแต่ในยุคนี้นะครับ คือคนเราคนยุคนี้กว่าจะซื้อบ้านได้สักหลังเนี่ยบางคนผ่อน 20-30 ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามดูให้ดีๆนะครับ น้ำพวกแม่น้ำลำคลองหรือว่าแอ่งน้ำใหญ่ๆพวกนี้ควรจะให้อยู่หน้าบ้าน อันนี้จะดึงกระแสเงินเข้าสู่บ้านเรานะครับ แต่ถ้ามันอยู่หลังบ้านนะ อาจารย์บางท่านละกันเขาจะเรียกว่าบ่อน้ำตานะครับ ก็ฟังแล้ว ไม่น่าฟังเลยนะครับ ก็จะซื้อบ้านเนี่ยดูดีๆก่อนนะครับ บางทีเนี่ยอยู่ไปบางคนเนี่ย การงานดีๆเนี่ยปรากฏเจอแต่เรื่องเจอแต่ราวนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในยุคนี้นะครับ ที่ สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็จะซื้อบ้านหรือหาทำเลเสริมมงคลนะครับ บางคนไปเช่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเช่าทีสัญญาก็เป็นปีนะครับ ดังนั้นก็ดูดีๆก่อน ถ้าหลังเป็นภูเขานะครับ หลังสูงหน้าเป็นน้ำอันนี้ดี แต่ถ้าหน้าเป็นภูเขาหลังเป็นน้ำอันนี้ไม่โอเคนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วย ขอบคุณครับ